สวัสดีพี่เพื่อนครับวันนี้คนค้นพระนะครับพิเศษครับ อี พี สี่เจ็ดสี่นะครับสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับนี่ครับ รายการละสองร้อยบาทนะครับนี่ครับพระกล่องเดิมก็มีนะครับปศลึกๆนะครับ สองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่ผู้ชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับหมายเลขหนึ่งนะเป็นสมเด็จเก่านะครับนี่ครับสมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งครับ สภาพสวยนะครับ คมลึกนะครับหมายเลขหนึ่งครับ ต่อมานะเป็นสมเด็จเก่าหมายเลขสองนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขสองนะครับ สภาพสวยนะครับ หมายเลขสามนะครับเป็นพระวัดลังสีนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ วัดลังสีหมายเลขสามนะครับ หมายเลขสี่นะครับ เป็นเหรียญเก่านะครับเหรียญปอพิบูลสงครามนะปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับนี่ครับ เหรียญปอพิบูลสงครามนะครับ ปีสองพันห้าร้อยนะครับปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นปกมะขามนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับหมายเลขห้านะครับ ผิวไฟสวยๆเลยนะครับหมายเลขห้านะครับ หมายเลขหกนะครับ เป็นจักรหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อดาบทนะครับ เป็นรูปจักรนะครับหลวงพ่อดาบทนะครับ สำนักไผ่มรกตนะครับนี่ครับ พ่อดาบทนะครับหมายเลขหกนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ลีนะครับวัดป่าหัวตลุกนะครับนะครับ สายกรรมฐานนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับหลวงปู่ลีวัดป่าหัวตลุกนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ พ่อเงินวัดบางคลานนะครับหมายเลขแปดนะครับ หมายเลขเก้านะครับ เป็นหลวงปู่ศุขนะครับหล่อโบราณนะครับ มีหูในตัวนะครับหลวงปู่ศุขหมายเลขเก้านะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขสิบนะครับ หมายเลขสิบนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ พ่อฉุยนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อฉุยเนื้อทองผสมนะครับ สิบเอ็ดนะครับ เป็นเหรียญฉีดนะครับหลวงพ่อผางนะครับ เหรียญหล่อฉีดหลวงพ่อผางนะครับ เป็นกระไหลเงินนะครับตรงนี้นะครับ ต่อไปหมายเลขสิบสองก็เป็นเหรียญหล่อฉีดหลวงพ่อผางกันนะครับ นี่จะปีสองกว่านะครับ เนี่ยสภาพนิ่งๆเลยนะครับ สิบสามนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อผางกันนะครับ ปีหนึ่งเก้านะครับ นี่เป็นปีหนึ่งเก้านะครับ สิบสี่นะเป็นเหรียญเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่แจ้งนะครับ ปู่แจ้งโคราชนะครับ ล็อกเก็ตหลวงปู่แจ้งนะครับโคราชนะครับ สิบห้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสาราลอยนะครับเป็นเหรียญลงยานะครับ กระไหลทองลงยานะปีสองแปดนะครับ วัดเจ้าฟ้าสาราลอยนะครับ เป็นกระไหลทองลงยานะครับ หมายเลขสิบหกนะครับเป็นยอดขุนพลเลี่ยมเก่านะครับหลวงปู่วรพจน์นะครับ หลวงปู่วรพจน์วัดจุมพลขอนแก่นนะครับ ยอดขุนพลนะครับ กระไหลทองนะครับ สิบเจ็ดเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดเก่านะครับพร้อมเลี่ยมเลยนะครับ สิบแปดนะเป็นพระปิดตานะครับ ไม้แกะนะครับ มียันนะครับหมายเลขสิบแปดนะครับ ปิดตาไม้แกะมียันนะครับ สิบเก้านะครับเป็นพระปิดตามกันนะครับปิดตาเก่านะครับเนื้อผงคุกลักนะครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่านะครับหมายเลขสิบเก้านะครับ หมายเลขยี่สิบนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสดนะครับ หลวงพ่อสดนะครับออกวัดเขาพระนะครับสร้างบทวัดเขาพระนะครับเป็นเนื้อฝาบาทนะครับ ทางหลวงพ่อปลุกเสกนะครับ พ่อสดวัดปากน้ำนะครับออกวัดเขาพระนะครับเพชรบุรีนะครับ ยี่สิบเอ็ดเป็นขุนแผนหลวงพ่อแดงนะครับนี่ครับ ขุนแผนหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ หมายเลขยี่สิบสองนะครับเป็น เหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับพิมพ์ พิมพ์ใบสาเกนะครับเนื้อทองแดงสำริดนะครับนี่ทองแดงสำริดพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับปีสี่สิบต่อโค้ดนะครับ ยี่สิบสามเป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ ปีสี่เก้านะครับเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับ พ่อเพี้ยนเนื้อสามกษัตริย์นะครับ ปีสี่เก้านะครับนะครับ ด้านหลังเป็นรูปหงส์นะครับเป็นสามกษัตริย์นะครับ ยี่สิบห้านะครับเป็น สมเด็จพระร่วงรุ่นพิเศษนะพิมพ์พิเศษเป็นพิมพ์จัมโบ้นะครับปีสิบสามนะครับ พระร่วงโรจนาฤทธิ์นะครับ ปีสิบสามนะพศลึกนะครับเนี่ยปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับเนี่ยครับ นี่ครับ สภาพสวยคมเลยครับพระร่วงโรจนาฤทธิ์นะครับ พร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ นี่ครับวัดพระปฐมเจดีย์นะครับนี่ครับรุ่นแรกนะครับ ปีสิบสามนะครับรายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์แปดสี่ เก้าศูนย์สาม เจ็ดหกเจ็ดหกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบเพียงนี้ก่อนครับสวัสดีครับ